ทุกคน ฝนตก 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 นี่ <coughs> เมื่อเช้านี้พ่อผมเปิดหน้าต่างเอาไว้ ดู ที่นอนเปียกหมดเลย โอ้ย โอเค ไม่เป็นไรฮะ แม้ฝนจะตกแต่งานก็ต้องเดินต่อ ก็นะ evade EP เนี่ย EP สุดท้ายแล้ว ก็ทำ EP สุดท้ายแล้วนะ แล้วก็รออีกยาวเลย กว่าจะแบบ อะไรอะ กว่าจะแบบขึ้น EP 4 หรือขึ้น EP สุดท้าย ไป งั้นเราไปรับชม EP 10 กันเลยนะครับผม โอเค มา ทุกคนก็อาจจะได้เห็นตอนแรกไปแล้วเนาะ ก็คือฝนตกนะฮะ แล้วมันตกใส่ที่นอนผมด้วยไง จบดิ ที่นอนเปียก ตอนนี้ผมได้ทำการปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาสักประมาณ 5 นาทีได้แล้วนะ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มค่อยๆซาลงแล้วนะทุกคนนะ แต่บรรยากาศตอนฝนตกนี่มันแบบ คือเวลาที่เราได้ยินฝนตกทีไรอ่ะ ผมนะ สำหรับผมนะ เวลาผมได้ยินเสียงฝนตกทีไรอ่ะ ผมจะรู้สึกว่าตัวเองง่วง ง่วงมากๆ แล้วบวกกับผมเนี่ย ถ้าเสียงมันก้องก็ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงก้องนะ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องส่วนตัวนะ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องส่วนตัว ผมเปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมอัดอยู่ ก็นะ บรรยากาศเนี่ยมันน่านอนมากเลย ทั้งมีแบบพวกฝนตก เสียงฝนตกอีก แล้วก็แบบอากาศเย็นอีก มันก็เป็นบรรยากาศที่น่านอนมากเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ฮะ เราไม่นอน งานต้องเดินฮะ งานต้องเดิน ไม่งั้นคนดูจะเอาอะไร ไม่งั้นคนดูจะเอาอะไรดูนะฮะ จริงๆอะมันก็มีช่องอื่นอยู่แหละ แต่ว่า ขอนะครับผม ขอให้กดไลค์สักประมาณ 10 ไลค์ก็พอ และกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ไป เข้าเกมกันเลย ฮาดัส ฮาดัส อะไรสักอย่าง แบล็คไซต์อะไรอ่ะ อ้าว อ้าว เดี๋ยว เพิ่งจะเริ่มก็ชนะดื้อๆเลยเหรอ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวรอหน่อย โอ้ย ดังเกิน เอาละ โอ้ย ไม่รู้สึกว่า หน้าฝนแล้วก็เริ่มคัดจมูกแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไข้เลือดออกก็น่าจะมาแล้วล่ะ นี่อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะฮะ อย่าลืม จะพูดว่าอะไรดีอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะฮะผม หน้าฝนมันจะมาพร้อมกับยุงที่โคตรพ่อโคตรแม่เยอะค่ะ อันนี้ขอพูดมันเยอะนิดนึงครับมันเยอะจริงๆเนาะเออ เพราะว่าหน้าฝนทุกปีมันก็ต้องมีไข้เลือดออกมาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันมีน้ำขังเยอะแล้วมันมีนี่ด้วยไง มันมี ลูกน้ำอ่ะที่ แมลงเอ้ยไม่ใช่ที่ ยุงเนี่ยมันมาเปาะมันมาไอ้นี่ มันอะไรอ่ะมันมา แบบมันมาปล่อยไข่ไว้ตรงมั้งตรงน้ำที่มันขังอ่ะเออมันเกิดเป็นลูกน้ำแล้วมัน <laughs> ยุงก็เยอะนะ ห้องผมนี่โอ้โห อย่างเยอะตอนนอนนี่แทบจะนอนไม่ได้เลย คือมันคันอ่ะพูดง่ายๆ ตอนนี้เหมือนหน้าจอผมสั่นๆเหมือนมีตัวอะไรกำลังมานะฮะ เดี๋ยว เราต้องรีบวิ่งหนีก่อน ไม่มี คงข้างล่างมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ เฮ้ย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 เธอโผล่มาจากไหน ฉันก็ไม่รู้ปึ้งไปแล้วจ้า ผมนี่โปร evade เลย เล่นมาตั้ง3 ซีซั่นแล้วจะไม่ให้โปรได้ยังไง เวกลับ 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 มาดิ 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 มานี่ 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 แล้วทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยนะตั้งแต่ EP ที่แล้วนะมั้งนะ เอาละเอาละเพื่อนเพื่อนเพื่อน ปึ๊บอ้า ว้าว professional ก็สามารถตายได้ <laughs> ไปเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยฮะเฮ้ยโอ้ตามมาไม่เลิกเลยเอาเพื่อนทิ้งกู เพื่อนทิ้งกู ว้าว หน้าโค โอ้โหแล้วดูท่าทางการเดินนี่มันเหมือนหุ่นยนต์ robot มากเลย ไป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 อ้าว จบไปมันแล้วแล้วแล้วว้ายโอ้ยตายอีกแล้ว เฮ้ย มันก็ผมตายอย่างโดดเดี่ยวแน่นอนเลยอ่ะ จริงๆวันนี้ว่าจะไม่อัดแล้วเนี่ยแต่ว่านี่ แต่ว่าจริงๆอะว่าจะไปแข่งเบเบดกับเพื่อนข้างบ้านไง เป็นเบเบดเอ็กแต่ไม่ ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใช้ตัวอะไร ไม่ขอบอกแล้วกันนะทุกคนนะว่าใช้ตัวอะไร แล้วผมแค่บอกว่าจะไปแข่งแล้วกันว่าจะไปแข่งอยู่แต่ เนื่องจากสภาพอากาศมันไม่เอื้อมันผมก็เลยไม่ต้องมา อัดคลิป ไกลตายละโอ้ย หนูไม่มีใครมาชุบเลยเหรอวะโอ้ยต้นไม้โคตรแสบตาเขียวนีออนอ่ะเขียวยูเรเนียมอ่ะ ไม่ ตกใจ ถ้าเปิดดังนี่จะไม่แบบชักกระตุกเลยเหรอเนี่ย ไป เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราเข้าร่วมได้ไหม ไม่ได้เหลือกี่วิเนี่ย โอ้ไม่ ถ้างั้นนี่เดี๋ยวผม ขอหยุดคลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า โอเคมา โอ้ยทำไมรู้สึกว่าแสงมันอ่อนจังวะเนี่ย แสงมันดูต่ำๆทุกคน โอ้ย ผมมองแบบมองแสงต่ำมาก โอเคไป มิสเตอร์ซอก็มา โอ้เกมนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มาได้จ้ามาได้มาเพื่อนเดี๋ยวช่วย เอาล่ะ เอา วายวายวาย ไปช่วยแล้วโอ้ย อะไรวะ กอดอยู่ดีๆก็โดดออกเฉยก็โดดทำเปลือกเลยแล้ว โอ้โหคนตายเป็นเบื่อเลยคนตายเป็นเบื่อเลยโอเค เอา ไม่ต้องช่วยแม่งละ มาเร็ว โอ้ย ลำบากลำบนแท้ เฮ้ยตุ่ม <laughs> นะเราจะขึ้นไปบนจุดสูงสุดกัน คงไม่มี ไอ้พวกไม่สมประกอบมาหรอกใช่ไหม รางวัลลดช่างหัวแม่งดิ <coughs> ช่างหัวแม่งฮะ ก็ให้อยากก็นี่ ของรางวัลลดลงช่างฮะขอให้รอดก็พอ มาเดี๋ยวเราบรรยายสถานการณ์ข้างล่างกัน แล้วมึงจะทำมาทำเพื่อถ้าจะบอกว่ารางวัลลดลง ฮะวิ่งไปแล้วครับโหวิ่งวิ่งมิสเตอร์ซอกำลังมาฮะ มิสเตอร์ซอกำลังวิ่งไล่เบคอนโกฮะใช่ไหมใช่มันชื่อนี้ใช่ไหมไม่รู้อะ ฮะวิ่งไปแล้วฮะโอ้ โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะก็อยู่เฉยๆมาดูสำรวจดีกว่า ปุ่มแดงปุ่มฟ้าคืออะไรวะ อันนี้ก็พวก แผนควบคุมเหรอ นี่ก็น่าจะเป็นแบบแผนที่จะสร้างอะไรสักอย่าง นี่ เฮ้ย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 อ้า อุ้ย ลึบ นะฮะเราไปร่วมวิ่งกับพวกเขาด้วยดีกว่า มานี่มานี่ ดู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 โอ้โห แตก อ๋อ ทุกคนฮะ นี้ โอ้ยเอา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  เอาโอ้ย มาโอ้ย หนูได้กี่นาทียังไม่ได้ฮะไม่เมื่อกี้ไม่ได้ดู โอเค ผมจะรอดดูสิว่าผมจะรอดได้ไหม โอเค ดูสิดูสิ ช้า ฮะ กู ผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะวิ่งช้านะ เพิ่มความเร็วของ ผู้เล่นลดลง What นี่มัน โกงกันชัดๆนี่หว่า ผู้ทำเกม ผู้ทำเกมไม่เอาอย่างนี้โอ้ย เอ้ยแต่กระโดดก็เพิ่มความเร็วนี่หว่า อ้าว
It is done dirt cheap.
โจโจ้ใช่ไหมนะ เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยทานอสอย่าไปโดนมันเด็ดขาดไม่งั้นมันจะดีดนิ้วแล้วทำให้จักรวาลทั้งหมดหายไปครึ่งจักรวาล หมายถึงคนครึ่ง แบบขอให้คนหายไปครึ่งจักรวาล ปิ้งอะไรเงี้ยเออ ไปละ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 
天の曇りなし。
Yeah, that's what I would I said earlier.
อ๋อเดินบนอย่างเงี้ยแหละไอ้ย
If you're gonna
อย่าโดนเพื่อนอย่าโดน
about, he's not even looking. She's done. If you knew somebody's not touching
โดนเกลียน โอเคนะฮะ โอ้ยอันนี้เป็นมาเป็นคลื่นเลย มาเพื่อนรีบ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 เออไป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 
I would have did.
อึ๊บ
Said earlier, right? So that's the technique. If you're gonna, he's there. There's nothing he can do about it.
เอาละมา
私には
11วิแล้วโอ้ยเอ้ย11 นาทีแล้วเมื่อไหร่จะอัดจบสักทีวะเนี่ยเหนื่อย
愛国心がある。
อยากไปแข่งเบเวดเพื่อนเรา
この国のため絶対と判断したから行動したこと。私には愛国心が
โจโจ้มาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหคนตายเป็นเบื่อเลยเพื่อนโอ
ため
เคช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
と判断したから行動した。私には
ปึ๊บปึ๊บ
愛国心がある。
ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้
我が心と行動に一点の曇りなしと判断したから行動。
ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
That's what I would have
เป็นไงโอ้โห
said earlier, right?
สปิริตการ
So that's the
กระโดดมันไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยแล้วผมทำอะไรดีวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอเคระหว่างรอ ผมก็จะอยู่เงียบๆแล้วกัน <laughs> ผมไม่มีอะไรทำขอโทษที ตายแล้ว อ้าว เอาละไ ม่ต้องช่วยก็ได้มั้ง
Yeah, that's what I said earlier.
น้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย เออ โอเคมา เลือกด่านไหมวะ นี่แหละเราต้องเลือกง่ายฮะ โอ้ย โอ้ยไปเจอกันในด่านเลยแล้วกัน โอเคมาเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกต ไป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  วิฮีวิฮีเออโอ้ยเกือบไปถึงฝันแล้ว ด่านนี้นี่น่าจะเป็นด่านของ ซีซั่น1 EP สุดท้ายมั้งเนี่ยถ้าผมจำได้นะ เป็นอะไรอะที่แบบ มากเลย มันอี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 อะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้รางวัลลดลงด้วยเหรอ อย่างเงี้ยดีอะดิ จับผมไม่ได้หรอกจับผมไม่ได้หรอกผม professional ปึ๊บ อย่าวิ่งซิกแซกเขาเรียกว่าวิ่ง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 ซิกแซกวิ่งซิกแซก เป็นไงล่ะตามไม่ทันนะดิตามไม่ทันนะดิหัวเสียดิวาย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  ตามไม่ทันนะดิวายวายโอเคขึ้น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  โอเคโอเคโอเคมา ปึ๊บ มันยังอยู่เปล่าวะเนี่ย อุ้ย ชิบหายละ ตามผมมา มาไม่ได้ดิ ไว้ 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 โอ้ my god มันมาทั้งกองทัพเลย เอ้ย ไม่ ไม่ครับ ผมเป็นคนไม่พูดคำหยาบ นะฮะ เออเนี่ย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมนิดหน่อยนะ หรือไม่ได้ยินเลยผมไม่รู้ ให้ผมคานวะ ได้ละ มา ฮึบ ไงมันก็ไม่มีคนตามผมมาได้หรอกใช่ไหมล่ะ ฮึบ ผมนี่ professional evade อยู่แล้ว ไม่มีใครจะฆ่าผมได้ แต่ผมก็แพ้มาหมื่นรอบแล้วล่ะ นี่ศูนย์รวมของกิจกรรมสังสรรค์นี่ ยืบ มานี่สิ จะปะจะปะป้าจะป้าย่า โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ 15 นาทีแล้ว เร็วๆ ทำไมเวลาผ่านไปช้าจังเลย เอ้ย ไป มานี่สิ นี่สิ วิว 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 ทำเสียงนี้ไปทำไมวะเนี่ย แต่ว่ารอด โอ้ย EP นี้มันจะไม่มี 3.00 เลยใช่ไหมเนี่ย รอไปเพียวๆ โอ้ย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง พักสักครู่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันค้างวะ อ้าว เดี๋ยว ทำไมมันค้าง อ้าว เมื่อกี้เกมบั๊กอะ แล้วมันก็นับแบบโคตรไวอะ โอ้โห สงสัยเกมบั๊กอะโอ้ไอตัวตัวนี้ โอ้ย เสียงโคตรติดหูอะ ลุก ตามมาสิ ความไวระหว่างความไวมันจะกลายเป็น double ไว มาฮะ ไป ไปไป สู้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 เฮ้ย เอ้าทำไมหน้าจอผมเป็นเงี้ย เดี๋ยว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 อ่ะ อะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหฆ่าโดยใคร มึงใช่ไหม โอ้โหไปข้างบนละ นั่นไอ้นี่มา warp มาอีกแล้ว อุ้ย มานี่สิมานี่สิโอ้โอ้โอ้มีคนตาย เอ้ยเพื่อนชุบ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 ไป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 อ้า เอาละเพื่อนเราตายสองคนเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยแล้วแจ้งเตือนก็มาบ่อยด้วยนะ แล้วเกมก็บั๊กด้วยนะว้าว ว้าวว้าวมากๆ โอ้โหว้าวว้าวเลย ว้าวเลยเกมบั๊กว้าวว้าวเกมบั๊กโอ้ยทุกคนผมคิดว่าวันนี้เราจะน่าได้แค่นี้ว่ะเกมมันบั๊กว่ะ เกมมันบั๊กเอ้ย แต่ก็ไม่ใช่เพราะเกมกลับมาแล้ว เหมือนเพื่อนไป โอ้โห โอ้ชื่อโคตรยาว ไม่เป็นไรฮะนี่คือการตายครั้งที่สองเอง แต่ว่าก็ตายแล้วอ่ะเออ เอาล่ะวันนี้ผมคิดว่าก็คงจะมีแค่นี้แหละก็สำหรับ evade นะครับผม EP นี้เนี่ยก็เป็น EP สุดท้ายของ season 3แล้วเนาะก็ เดี๋ยวจะมาขึ้น season 4ให้เดี๋ยวหาเวลามาอัด season 4ก่อนนะฮะ เออ โอเคฮะเดี๋ยวรอให้ครบ20นาทีก่อนค่อยไป มีอะไรจะพูดไหม เอออีกเรื่องหนึ่งตอนเนี้ยคือแมป Beyblade X ที่ผมเนี่ย ลงไปในช่องเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบ ก็น่าจะ900วิวได้แล้วล่ะเออ น่า900วิวได้แล้วเออแล้วทีเนี้ยก็ไอ้นี่มาดู1 นาที 13 วิเออ พอเลยพอเลยหนักกว่าอันที่แล้วอีก ก็นะครับท่านผู้ชมก็แบบว่ามันได้ตั้ง900วิวผมนี่ก็เอ้ยดีใจนะ ตั้งแต่ คือแบบถ้าจะได้วิวเยอะขนาดเนี้ยมันต้องแบบเล่นแบบที่เขาฮิตกันอะ แต่ว่า evade เนี่ยมันไม่ค่อยฮิตแล้วไง แล้วทีเนี้ยก็ยังจำไอ้นี่ได้ไหม Thai Brainrot ได้ไหม Thai Italian Brainrot อะ ก็ อันนั้นก็ได้ตั้ง1,000วิว น่าจะตอนนั้นน่าจะเป็นแบบที่แบบฮิตมากในตอนนั้น แล้วผมก็ได้ทำ EP 2แต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยฮิตละ แต่ว่านะฮะผมถ้าผมจะลง EP 2ผมก็ต้องลงวันธรรมดานะฮะเพื่อให้วันอาทิตย์เนี่ย ลง map อื่นบ้างนะฮะผม เออสำหรับเรื่องที่จะบอกก็มีแค่นี้ฮะสำหรับ แบบพรุ่งนี้ก็ไปหา map มาอัดให้ดูพรุ่งนี้ก่อนฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ